สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear dump&truck นะครับ อ่ะต่อจากคลิปที่แล้ว นะครับ ก็ มาชม นะครับ เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ Dear dump&truck ก็จะทำคลิป เป็นช็อตๆเอานะครับ เพื่อท่านผู้ชมเวลาชมแล้วจะได้ไม่เบื่อ นะครับ วันนี้ในบ่อก็ มีอยู่3คันนะครับ รวมรถขุดก็เป็น4นะครับ รถขุดก็จะเป็นรุ่นโกเบโก้นะครับ SK 200นะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวได้มาทักคิดว่าช่วงบ่ายฝนน่าจะตกแน่นอนอ่ะ เรามาชมเจ้า ISUZU Deca นะครับ คันสีฟ้านะครับ ดูนะครับนี่ ทางค่อนข้างหนืดนะครับท่านผู้ชมครับ ผ่านฉลุยนะครับ คลิปนี้เราจะดูตอน รถที่กำลังใส่ดินนะครับ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้เราไปดูช่วงเทแล้วนะครับตอนที่เทแล้วดำแล้ว Dear dump&truck คิดว่า อาชีพรถดินก็เป็นอาชีพที่มีรายได้ค่อนข้างสูงนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็เป็นอาชีพอิสระด้วยนะครับก็คือเป็นนายตัวเองนะครับ ก็คืออยากไปทำงานวันไหนก็ไปนะครับแต่คิดว่า ทุกคนอยากทำงานนะครับทุกวันนะครับเพราะว่า รายได้รถดินนะครับ ถ้าเราวิ่งไม่ไกลมากนะครับเราก็จะทำเที่ยวได้เยอะ นะครับ วันหนึ่งอาจจะตก 2-3 พันบาทนะครับ หักจากค่าน้ำมันแล้วก็น่าจะเหลือสัก 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ แล้ว ถ้า1เดือนนะครับมี31 วันแบบนะครับ เราทำงาน ครบ31 วันเลยนะ รายได้สูงนะครับ รถดินก็จะมี ฤดูของมันนะครับฤดูฝนเราต้องทำใจนะครับ3 เดือน นะครับแต่ช่วงที่ กอบโกยได้นะครับรีบนะครับก็คือเราต้องใช้ รถ ค่อนข้าง หนักนิดนึงนะครับในช่วงของ ฤดูนะครับ เพราะว่าถ้าใครที่ยังติดงวดอยู่นะครับแล้วส่งเป็นรายเดือนนะครับ ก็ต้อง คิดหนักนิดนึง นะครับหมายถึงถ้าช่วงฤดูฝนนะครับ3 เดือนเราต้องมีเงิน เอาไว้สำหรับส่งงวดรถนะครับแต่ Dear dump&truck สอบถามมาแล้วส่วนใหญ่นะครับซื้อผ่านธกส.นะครับส่งเป็นรายปี นะครับ เรามาดูเจ้า ROBOCOP ตอนนี้เขาเรียกสีโกเบนะครับ สีเหมือนรถขุดเลยนะครับนี่ด้านหลัง แทบไม่ต้องแตะคันเร่งเลยนะครับ สวยจัด เดี๋ยว Dear dump&truck ก็จะนับนะครับว่า6 ล้อหนึ่งใส่กี่ปุงกีนะครับ ปุงกีแรกไปแล้วนะครับ ปุงกีที่2ปุงกีที่3คิดว่าน่าจะไม่เกิน5 คิวนะครับ คิวหนึ่งก็ตีไปคิวละตันไปเลยนะครับเพราะว่าดินค่อนข้างเหนียวเพราะว่าตอนเช้ามีฝนตกนะครับ อันนี้ก็ปุงกีที่4นะครับ Dear dump&truck คิดว่าน่าจะ5 คิวนะครับ5 ตันนะครับ อันนี้ก็ปุงกีที่5แล้วนะครับเรียบร้อย เสียงท่อ ROBOCOP คันนี้เสียงท่อดีนะครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับว่าจะลุยทางหนืดได้ไหมนะครับเพราะว่าทางตรงนี้ค่อนข้างยุบตัวลงแล้วนะครับ จะไหวหรือเปล่านะครับ สบาย ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ